สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หายกันไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของพระราชบัญญัติประกันสังคม สามขอ ขอคืนเงินบางส่วน ขอกู้เงินชราภาพของตนเอง และขอเลือกเงินก้อนบำเหน็จได้ทั้งหมด เรามาติดตามเรื่องของพระราชบัญญัติประกันสังคม การแก้ไขกฎหมายประกันสังคมฉบับล่าสุด มีหลายคนเฝ้ารอคอย เฝ้าติดตาม หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พิพัฒน์รัชกิจปราการ ได้ออกมาสื่อสาร ได้ออกมาชี้แจง ให้ผู้ประกันตน ยี่สิบสี่ ล้านคนได้ทราบเรื่องนี้กัน ความคืบหน้าปัจจุบันตอนนี้ เรื่องของสามขอ เรื่องของพระราชบัญญัติประกันสังคม ฉบับล่าสุด จะเป็นไปอย่างไร จะเดินหน้าอย่างไร หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการสื่อสาร รอนำเสนอเข้าสู่ครม.เมื่อไหร่ เป็นคำถามที่ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ถามไถ่เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เงินชราภาพของผู้ประกันตน เป็นเงินก้อนสุดท้าย หรือเป็นความหวังของผู้ประกันตนมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน ประกันสังคมตอนนี้ดำเนินการอย่างไร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินอย่างไร มีคำตอบ ซึ่งพระราชบัญญัติประกันสังคม สามขอ จากการแถลงชี้แจงการแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการ พร้อมทีมสำนักงานประกันสังคม ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม ที่มีการแถลง สองเดือนที่ผ่านมา นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ว่าด้วยเรื่องสามขอสองเดือนแล้ว การคืนเงินบางส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ การกู้เงินชราภาพของตนเอง การเลือกเงินชราภาพเป็นเงินก้อนบำเหน็จ สามารถเลือกได้ ตอนนั้น สองเดือนที่ผ่านมา พิพัฒน์รัชกิจปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้พูดสื่อสารถึงพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้ หรือเรียกว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ห้า หลายคนคงทราบดี หลายคนรอคอย ซึ่ง สาระสำคัญพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้ ที่ทุกคน เฝ้ารอคอยนั่นก็คือ มาตราของสามขอนั่นเอง มาตราของสามขอว่าด้วยขอคืนเงินบางส่วน ในกรณีที่ผู้ประกันตน สามารถขอคืนเงินบางส่วนได้ แต่ ต้องอยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด โดยเบื้องต้น สามารถได้คืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินชราภาพ ทั้งหมด กรณีต่อมามาตราต่อมาเป็นการขอเลือก เงินชราภาพของตนเอง สามารถเลือกได้เป็นเงินก้อนเป็นเงินบำเหน็จ ถึงแม้ว่า จะส่งเงินสมทบ มากกว่าเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็ตาม มากกว่า สิบห้า ปีก็ตาม สามารถเลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด สามารถเลือกเงินก้อน หกสิบ เดือนล่วงหน้าได้ ซึ่งสาระสำคัญตรงนี้แหละ ที่ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน รอความหวัง จากสำนักงานประกันสังคมจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สองเดือนผ่านมาแล้ว เรื่องของพระราชบัญญัติประกันสังคมสามขอ ขอคืนขอกู้ขอเลือก ตอนนี้สถานะตอนนี้ ยังคงอยู่ ระหว่างรอการจัดลำดับ เข้าสู่ครม.นั่นก็หมายความว่า กรณีของสามขอ ตอนนี้ คำตอบเรื่องนี้ คำตอบสามขอ ก็ยังคง อยู่ระหว่างการจัดลำดับ นำเสนอ ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม ที่มีกฎหมายสามขอนี้ จัดลำดับ เข้าสู่วาระ การประชุมครม.อีกครั้งหนึ่ง มีหลายคนหลายท่าน ถามสงสัย เรื่องนี้เป็นอย่างมาก ทำไม ไม่นำเสนอ ทันที ทำไม นำเสนอช้าจัง จากคำตอบ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเอง จากคำตอบของสำนักงานประกันสังคมเอง ได้ตอบเรื่องนี้ว่า พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้ฉบับใหม่นี้ ผ่านสำนักงานประกันสังคม ผ่าน กระทรวงแรงงาน และตอนนี้ อยู่ที่สำนักเลขา รัฐมนตรี อยู่ระหว่างการจัดลำดับ เพื่อจะนำเสนอ เข้าสู่ครม.
ผ่านมาแล้วสองเดือน ยังรอการจัดลำดับ ซึ่ง ก็ ต้องแน่ชัดแน่นอน ต้องสื่อสารให้กับผู้ประกันตน ที่รอคอย เรื่องนี้อยู่ คำตอบก็คือ ตอนนี้อยู่ที่สำนักเลขา เพื่อจัดลำดับเพื่อจัดวาระ นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการเองก็ยืนยันชัดเจน สื่อสารชัดเจน หลาย ครั้งที่สื่อสารออกมา ว่ากฎหมายนี้ จะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.แน่นอน และ จะ ประกาศบังคับใช้แน่นอน แต่ต้องรอ การจัดลำดับการจัดวาระ ของสำนักเลขา และที่สำคัญ เจ้าหน้าที่ประกันสังคม ผู้บริหารประกันสังคม ก็อยากจะให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ผ่านที่ประชุมครม.หลายคนหลายท่าน ก็ยังต้องรอเรื่องนี้อยู่ ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่า จะนำเสนอเข้าครม.วันอังคารไหน คำตอบนี้น่าจะเป็นคำตอบชัด ที่ได้รับการสื่อสาร จากหลายๆสื่อ แม้แต่ ผู้บริหารของสำนักงานประกันสังคมเอง ก็ยังตอบไม่ได้ ว่าจะนำเสนอเข้าสู่ครม.เมื่อไหร่อย่างไร คงจะ ได้คำตอบชัดสำหรับเรื่องนี้ คำถามหลายๆคำถามที่ถามเข้ามา ก็ต้อง ตอบว่า ขั้นตอนยังอยู่ระหว่างการจัดลำดับจัดวาระ เพื่อนำเสนอเข้าสู่ครม.ต้องตอบแบบนี้ ต้องสื่อสารแบบนี้ อย่างไร ยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวังอยู่ หวังว่าคลิปนี้ น่าจะเป็นคลิปที่สื่อสารอีกครั้งหนึ่ง ให้กับหลายคนที่ถามกันเข้ามา สวัสดีครับ